แล้วก็มาคูณ 6 ขนาดใส่เครื่องคิดเลขเด้นี่ ยังเพี้ยน ขนาดใส่เครื่องคิดเลขยังเพี้ยน
ก็ดีเฮ็ดโดน
เวลาสอบไม่ได้ใส่นะ หำแหละ เอาดูดิ ถามดู ไม่ได้ฉันเขาได้นี่ มันก็นั่งดมตดอยู่นั่นแหละ มีนักเรียนผู้เดียวก็ปวดหัวอยู่
คูณ 5 อาจารย์
นั่น ไปคูณ 5 อะไรอีก
อ๋อ ลืม
เนเข้าใจว่าตัวเลขมันไม่เหมือนเดิม
คูณ 3
ดูสูตร เขียนก่อน เขียนอันนี้ก่อนนี่ เขียนอันนี้ก่อนนี่
เขียน
เขียนแล้วใช่ไหม อะไร พายคูณ 5 คูณอะไร 1.5 ยกกำลังสองใช่ไหม คูณด้วยอะไร ความกว้างของมันเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ คูณ 5 เออ ก็คูณไปสิ
ผมก็เลยบอกทีละ
เออ อ้าว อันดับที่สอง ความยาวเท่าไหร่ พายเท่าไหร่ ก็คือเอา 1.5 ยกกำลังสอง ก็คือ 1.5 คูณกันสองครั้ง บ่ได้คูณสองได้ตั้งแต่ ก็ถืกแล้ว
จารย์ก็ได้
ก็ได้อะไร
ก็ได้
2.5 คูณด้วยอะไร
คูณด้วย 5
ได้เท่าไหร่ ก็ใส่ไป 11.25 ไม่ใส่เครื่องคิดเลขเนี่ย เวลาข้อสอบทำได้ไหม คอยว่าคนไหนข้อสอบหาสองข้อจะนั่ง 3 ชั่วโมงบ่ได้เลย อะไรอีก สูตรมันเห็นไหมล่ะ คูณด้วยอะไร
คูณด้วย
นี่ไงสูตรก็ให้มาเนี่ย เนี่ย ตามมือเนี่ย พายเท่ากับ 22 ส่วน 7
จารย์ก็ได้
หัวสมองฝ่อแล้ว เรียนแต่โทรศัพท์หลาย แล้วอะไร เหมือนเดิม คราวนี้เอาแค่สองตัวใช่ไหม ปัด เป็นเท่าไหร่ สามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้ ตัวเนี้ย ถ้าจะเอาสามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้ เอาสองตัวคือเป็น 36 เพราะ 7 มันเกินครึ่งแล้ว 35 อะไร
35 จุด
3.5 จุดอะไร
จุด 6
ไหน
35.36
เออ ทำเดิม ถ้าจะขอจะขอก็ยังสงสัยอยู่
จารย์
ต้องกินข้าวหรอก ให้เข้าใจในเนี้ย สูตรมันน่ะ มันไม่ดอกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งของรัศมีทรงกระบอก ก็ใช้สูตรเดิมนั่นแหละ ก็แค่เปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเอง